ทุกคน มื้อนี้บ่มีอาหารกิน มื้อนี้ทอดไข่ห่านกินพี่น้องเอ้ย หน่วยหนึ่งส่ำเดียวกับไข่ไก่สามหน่วย ว้าว ไข่ใหญ่มากเลย อู้ ใส่ชูรส ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา ตีให้ทั่วแล้วก็ใส่หอม มาจ้าพี่น้อง มากินทอดไข่ห่านนำกันเด้อ หอมมากเลย หอมหอม บ่มีอาหารกินก็ทอดไข่ห่านกินพี่น้องเอ้ย ต้มห่านไว้กิน ไว้กินไข่ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน น่ากินมากเลย ไข่ห่าน บรรยากาศอยู่นาคือเก่าจ้าพี่น้อง กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง ตำแจ่วใส่มะกอก ต้องใส่ปลาร้าต่อน จั่งแซ่บ นัวๆ แจ่วบ้านเฮา แจ่วปลาแดกนัวๆ ใส่มะกอก พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ จี่หนังเค็มพร้อม กินกับ เป็นกับข้าวสวยร้อนๆ มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันบาดนี้ แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันเนาะ กินตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย แบบพอเพียง
โอ้ย โอ้ย มันเป็นกระชิบนะ โอ้ย มาหนังหมู
มาเด้อ มาเด้อ กินก่อนเด้อ
ได้ไหม อ๊บ โอเค น้ำได้บ่
ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอลุยต่อพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปหน้าค่อยพ้อกัน ขอบคุณค่ะ